วันที่ 2 ของการเกาะติดทีมท่าเรือ FC ก่อนเกมในบ้านสุดสัปดาห์ วันนี้มีการซ้อมทีมเพื่อเตรียมความพร้อม และเป็นโอกาสที่ดีครับ ที่เราได้นัดหมายกับนักเตะไทยคนหนึ่ง ซึ่งมีเรื่องราวบนเส้นทางสายฟุตบอล เริ่มต้นด้วยความผิดหวัง และเบนเข็มออกห่างจากการเป็นนักฟุตบอลอาชีพซะด้วยซ้ำอะไรที่ทำให้เขากลับมาเดินในเส้นทางนี้ได้อีกครั้ง เจ้าเบนซ์อดิศรแดงเรือง รอตอบคำถามเหล่านี้อยู่ครับ
ครับก็มาอยู่ตรงจุดที่เขาเรียกว่าเป็นที่ประจำของเบนซ์นะ ก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
ก่อนซ้อมนะฮะ
ครับ
ชีวิตมันค่อนข้างจะแตกต่างจากนักฟุตบอล
ครับ
ทั่วๆไป
ครับ
ไปคัด บอลโรงเรียน
มีคริสเตียนกับพาณิชย์ราชดำเนิน
ครับอ๋อก็คือตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อพามาจากบ้านโป่งที่ราชบุรีเลยนะเพื่อมาคัดที่นี่
ครับ บ้านโป่งราชบุรีครับ ครับ ครับ
ประมาณเท่าไหร่ตอนนั้น10เท่าไหร่
10ก็ขึ้นม.4 15
15ประมาณนั้นโอ้โหเรียกหัวต่อเลย
ครับ ครับ
แล้วหลุด
หลุด
มันไม่ติด
ครับเอายังไงดีเพื่อนเพื่อนจากมต้นก็เรียนไปเรียนช่างกันหมด เออเราก็เลยไปเรียนช่างกับเขา
ไปเรียนช่าง
เสาร์อาทิตย์ ก็จะมีพวกแบบรุ่นพี่เขามาตามตัวไปเล่นเตะตามวัดเงี้ยวัดไหนมีครับ
อืม
วัดไหนมีแข่ง แถวหมู่บ้านก็จะมีเหมือนพวก ถ้าร้านไหนทำเบาะพอมีตังค์หน่อยก็จะส่งชื่อเป็นร้านเบาะร้านนี้ร้าน
อ๋อโอเค
อู่นี้อู่ซ่อมรถยนต์อู่นี้ส่งบอลอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ ก็คือจะจัดทีมตรงนั้นขึ้นมาแล้วก็ส่งทีมเข้าแข่ง
ครับ ใช่
แล้วหลังจากนั้นอ่ะก็จะมีอาจจะมีตัวที่ผู้ใหญ่หน่อยที่จะไปตามไล่ตามเด็กๆซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่บางทีจะ เป็น
อืม
เด็กในนั้นเนี่ยไปช่วยไปให้เล่นให้เขาหน่อย 100 200 แต่ถ้าได้เยอะสุดเลยคือต้องได้แชมป์เขาได้ประมาณ10,000มีอยู่กี่คนนะก็เฉลี่ยไป 10คนก็ 1,000ก็เยอะแล้วพี่
อ่า อ่า อ๋อ อ๋อฮะอ่าฮะ
เออแล้วกว่าจะได้แชมป์ล่ะ
เอออ๋อคือหมายความว่าไอ้เงินรางวัลเนี่ยก็ก้อนหนึ่ง
<laughs> ครับ
แล้วในแต่ละแมตช์ก็ได้อีก
แต่ละแมตช์200
200 200โอเคไหมกับวัยขนาดนั้น
อืม ไม่ได้คิดอะไรก็เนี่ยอยากเล่นบอล
ไม่ได้คิดอะไร คือเราเนี่ยเอาเล่นบอลก่อน
เออขอให้ได้เล่นบอลเล่นไปก็ ไปเล่นมันก็มีคนดูเราเล่นดีเขาก็ชอบ
อ่า อืมฮึ
ก็มีคนเชียร์ถ้าเขารู้ว่าทีมนี้เด็กมันเล่นดีนะเขาก็จะมาเชียร์กัน
เออ อืม อืมอืมอืม
เล่นไม่เก๊เล่นไม่เกเรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาเชียร์มาดูกันครับ
อืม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 
เหมือนติดตลาดบ้านนอกไปเอ้ยอุ้ยทีมนี้มีไอเด็กพวกนี้มาน่าเล่นดี
เฮ้ย รายการนี้มีทีมนี้เว้ยสมหมายคอนกรีตเว้ย
ทีมนี้มา ครับผม
ที่แชมป์คราวก่อนไง
เล่นดีๆไม่เก๊
ไอ้เบนซ์ไงที่เคยเล่นตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวไปดู
แต่มันจะ
อ
ค่อยๆขึ้นมาอย่างเงี้ยครับพี่
ืม พอเข้ามาเรียนมหาลัยเรียนที่
ผมเล่นหอนค้าครับ
อ๋อเข้ามาเรียนที่หอการค้าก็ยังเล่นอยู่
เล่นอยู่นานๆ
ก็ยังเดินสายอยู่
เสาร์อาทิตย์ก็กลับไปเล่นที น่ะเขาเปิดคัดทีมไหนรู้ว่าไม่มีตังค์เขาเปิดคัดเราก็ไป
อืม ไปเลย
ครับ
ขอให้ได้เล่น
อืม
ซึ่งทั้งนี้รู้ว่าถ้าไปก็อาจจะเรื่องเม็ดเงินเรื่องอะไรก็
โอ้ไม่เพราะ
ไม่คิดเลยเหรอ
ผมไม่ได้คิดเรื่องเงินครับเล่นบอลอย่างแรกเราไม่ได้คิดเรื่องเงิน
เออ เออเออ
ครับ พอผมเล่นแต่บอลเดินสายปุ๊บจนพอจะมีชื่อเสียงนิดๆหน่อยๆ
ครับ
จากเดินสายอะพี่ตอนนี้ก็มีทีมไม่มีตังมาแล้วนครถมใกล้บ้านพอดีอย่างแรกผมไปผมก็ไม่ได้มีฟอร์มไม่ได้มีอะไรนะเราก็วิ่งอย่างเดียวอะ
อ่า อ่า
เราเป็นเด็กเราก็วิ่งอย่างเดียว
อ่าอ่า
จนเขาก็ คงเอาไว้เห็นมันวิ่งเยอะคง
ขยัน
เอาไว้ก่อน
อาศัยลูกขยัน
ครับเอาไว้ก่อนจะใช้อะไรเดี๋ยวค่อยๆว่ากันอีกทีนึง ไม่เคยมีใครชมผมว่าผมเล่นบอลเก่งนะพี่ แต่มี
<laughs> จริงเหรอ
ครับไม่เคยได้ยินเลยผมเป็นคนเล่นบอลฉลาดมากเลยอะไรเงี้ย
เออ อ่าอ่าอ่า วันที่ได้เซ็นสัญญาวันที่รู้ว่าเอาละ กูได้อยู่นครปฐมแล้ว เป็นไงมีความรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ภูมิใจมากพี่เพราะเด็กแถวนั้นเขาก็
อืม
เหมือนเราเป็น ไอดอลเด็กแถวนั้นเด็กบ้านๆโอ้เดินสายจนติด
อ่าอ่า เออ
สโมสรได้เราก็ทำกันได้นี่ว่าจากนครปฐมเสร็จก็
เออ เออ
ไปสมุทรสงครามไปอยู่กับน้าช่วยก็เหมือนเดิมไม่มีตังค์น้าไม่มีตังค์ประกาศคัดเหมือนเดิม
อืม ครับ แต่ว่าถ้าใจได้มา
น้าบอกคัดมา
น้าบอกเลย
ไปเอามาเลยคัดมาเราก็วิ่งเหมือนเดิมน้าก็เอามันมาก่อนเหมือนเดิมแหละ
อ่า เออ เออเออเดี๋ยวจะใช้อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
น้าก็เดี๋ยวค่อย
ขอมันมีอยู่ในทีมพอละ
ให้มันวิ่งมันวิ่งเดี๋ยวค่อยใช้มัน
อือฮึอือฮึ
แล้วสุดท้ายน้าก็ได้มาทำท่าเรือเนี่ยครับ
ตอนแรกวันที่ได้ยินข่าวโอ้โหเขาฮือฮากันทั้งประเทศเลยนะพี่โก้เซ็นสัญญาคุมท่าเรือ ตอนนั้นเราได้ยินข่าวครั้งแรกเป็นไง
คนอย่างเราจะได้เจอพี่โก้ด้วยเหรอวะ
เออ
จริงๆแล้วที่ผมแค่ผมมาอยู่นี่แล้วผมเจอพวกนักเตะคนอื่นนี่ผมก็
<laughs> อ่า อ่าอ่า
ระดับเนี้ย
อ่านะฮะวุฒิชัยทานทองเดินไปเดินมาเนี่ยเอออ่ะ
เพราะแค่ผมเจอผมก็ <coughs> เนี่ยประกาศสิทธิ์อย่างเงี้ย
อ่าประกาศสิทธิ์
ก่อนดูแต่ในโทรทัศน์ดูเห็นเขาโอ้ทุกวันนี้ได้นอนได้เล่นลิงกับเขาได้เล่นบอลกับเขาก็
เออ เออ เออ
คนแถวบ้านผมก็ถามว่าเจอเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยกลับไปไม่ถามเรื่องผมแล้วถามแต่
เออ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 
คนรอบข้างผมมาดามแป้งมั่ง
<laughs> เออ มาดามแป้งสวยจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยไหมเออ
ครับผม
เออพี่โก้เป็นไงบ้างพี่โก้ซิโก้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ได้เจอ ใช่ เจอแต่คนในฝันทั้งนั้นเลย
เออ
ที่คิดไม่คิดว่าจะได้เจอได้อยู่ข้างๆเขาอะไรพวกนี้
เคยคิดไหมว่าเออ เรามาถึงตรงนี้ได้ยังไง
ผมว่าผม ความมุ่งมั่นอย่างเดียว
อืม
มุ่งไปข้างหน้า
อืม
มันอาจจะช้าบ้างอะไรบ้างแต่ว่าก็ยังต้องเดินต่อไปอะไรเงี้ยพี่แบบ
อืม ครับ
ผมไม่ได้ผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึ
เพราะถ้าเราทำเต็มที่แล้วเงี้ย
ครับ
เราจะไม่ต้องมานั่งเสียใจ
อ่า
การที่จะไปที่ไหนเนี่ยผมว่าจะไปทีมไหนจะไปเล่นกับใคร
อืม
เล่นเก่งไหมผมว่าเขาอาจจะพูดถึงน้อยกว่านิสัยดีไหม
อือฮึ อืมเออนี่สำคัญ
ผมว่าเขาจะ
เออนี่เจ๋งนี่เจ๋ง
คนนี้นิสัยดี
อ่าอ่าคนเก่งอะมันมีเยอะแล้ว
โอ้ยคนเก่งแต
เออ แต่
่มันก็
มันจะมีแต่มาตลอดใช่ไหม
ครับแต่
อ่า
ว่าโอ้ยคนนี้เล่นพอได้นิสัยดี
อืม อืม
อย่างงู้นอย่างนี้
อืมเก่งอย่างเดียวไม่พอนะฮะ
ครับ
ต้องนิสัยดีด้วย
ครับ
นี่คือสิ่งที่ เบนซ์อดิศรแดงเรืองบอกไว้นะครับแล้วก็น้องๆ ที่ฟังอยู่ผมเชื่อว่าวันนี้เราได้อะไรเยอะมากวันนี้ขอบคุณเบนซ์มากครับ
พี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเอาละ
ครับ
เดี๋ยวปล่อย เบนซ์ไปเตรียมตัวนะฮะเดี๋ยวพี่โก้น่าจะมาแล้วใกล้ๆมาแล้วเดี๋ยวเตรียมซ้อม
ครับ ครับ ขอล็อก ข้อเท้าอีกข้าง
ได้เอาเลย
ครับผม
โอเค ไปนะฮะ
โค้ช
สวัสดีครับ
โค้ชสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับเอาไม่รู้ด้วย
You don't know เอ๊ะ Yes ประตูครับพี่
<laughs>
ประโยคหนึ่งที่เจ้าเบนทิ้งท้ายไว้กับเราคือ ไม่ใช่แค่เล่นบอลดี คุณต้องนิสัยดีด้วย น่าจะเป็นคุณสมบัติที่สำคัญจริงๆนะครับ เพราะหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร นั่นคือความสัมพันธ์ที่คุณมีต่อคนอื่นๆ และเพื่อนร่วมงานครับ อย่างที่กัปตันโรเชล่าเดินมาทักทาย แถมยังการันตีให้ด้วยครับว่าเบนเป็นคนนิสัยดี และขยันวิ่งเอามากๆ อย่างที่เจ้าตัวบอกไว้ว่าเป็นจุดเด่นจริง ๆ คำว่าตำนานไม่ใช่เรื่องของระยะเวลาที่คุณสร้างสิ่งนั้นๆมานานกว่าคนอื่นครับ สำหรับที่นี่แล้ว การที่พวกเขาสามารถนำพาความสำเร็จในอดีตผ่านช่วงเวลาต่างๆ ปรับตัวอยู่ร่วมกับปัจจุบัน และมองไปยังอนาคตข้างหน้า สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ทำให้พวกเขายืนหยัดอยู่บนคำว่าตำนาน กับการมาเยือนถิ่นสิงห์เจ้าท่าของพวกเรา AWAY TEAM PROJECT ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับ ตอนต่อไปยังมีเรื่องราวให้พูดคุยกับสโมสรแห่งนี้กันอีก อย่าพลาดครับ Every team has a story เพราะทุกทีมมีเรื่องเล่า สวัสดีครับ